นี้ท่านกำลัง
Can you take these technological systems involve
รับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม
planetary scale
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการสาวสาวสวยค่ะสำหรับรายการของเราเนี่ยนะคะ จะมาบอกเคล็ดลับความสวยความงามให้กับคุณผู้ชมเพราะว่ารายการของเรา
ใช่ค่ะเราเอาความสาวความสวยมาเสิร์ฟ
คือความสาว
คืนความสดใส
สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัย
สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัยค่ะ
และวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอก๊อฟนะคะนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องฮาน่าน้องจิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมอก๊อฟ
คุณหมอคะ
ครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงถามเลยดีกว่า ปัจจุบันนี้ในเรื่องของสุขภาพมันเป็นยังไงบ้าง
น้องฮาน่าน้องจิ๊บตัวเองเนี่ยยอมรับมาซะดีๆนะครับว่ากินผักกันบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
กินค่ะ
เขี่ยทิ้งหรือเปล่า
ไม่ทานผักแต่เด็กเลยค่ะ
ไม่ทานผักเลย
ทานผักนะแต่ว่าจะมีข้อสงสัยว่า
ทานแล้ว
ครับ
เราเนี่ยจะต้องทานผักเยอะขนาดไหนจนถึงทำให้
อืม
อ๋อใช่
ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารจากผักเนี่ยเต็มที่
ครับเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับวันหนึ่งต้อง1 กิโล
เคยมีเคสที่แบบว่าผู้หญิงหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยคนไข้เนี่ยไม่ทานผักเลยแล้วมีปฏิกิริยาอะไรคือเขาเป็นอะไรบ้างคะคนที่แบบ
ง่ายที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยได้ทานผักเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับที่เรานึกถึงกันบ่อยๆก็คือเรื่องของท้องผูก
ท้องผูก
นะครับเพราะผักมันมีกากใยช่วยในการเคลื่อนไหวของลำไส้ก็เลยทำให้ท้องผูกขับถ่ายไม่ดีพอขับถ่ายไม่ดีนึกว่าโอ้สวนก็หายนะครับหรือว่าทานยาระบายก็จบไม่ใช่ครับเพราะว่าการขับถ่ายไม่ดีเนี่ยทำให้สารพิษต่างๆที่มันอยู่ในร่างกายแทนที่มันจะออกมาสู่ภายนอกนะครับ
อืม อืม ก็ยังคงค้างอยู่
มันกลับมาดูดซึมซ้ำกลับเข้าไปอีกทีผิวพรรณก็เริ่มหมองคล้ำ
อืม อืม
นะครับมีอาการปวดหัวมีไมเกรนมีเรื่องของโรคต่างๆจากสารพิษที่ตกค้าง
อืม อืม
ค่ะ
กลับเข้ามาสู่ตัวเรา
อืม
อย่างที่หมอแนะนำคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับที่เขามีความเสื่อมของตับอ่อนเนี่ยให้รับประทานผักผลไม้เนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้เขารับประทานน้ำผักน้ำผลไม้รวมเพราะว่ารู้อยู่แล้วอย่างที่น้องฮาน่าบอกเลยว่าเขาจะไปผสมน้ำตาลด้วย
อืม อืม ใช่มันทำให้รสชาติอร่อยขึ้นกินง่ายขึ้น
ดังนั้น ใช่ครับดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือกินผักสดแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยเกิดสูงอายุอีกเคี้ยวไม่ไหวอีกจะทานผักสดทานยังไงก็แนะนำเป็นพวก
อืม
ผักปั่น
อืม
เอามาปั่นเป็นน้ำปั่นนะครับ
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องสกัดน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหม่
อ่าใช
ทำไมฟังแล้ว
ง่ายขึ้นแต่ว่าเรามีอะไรที่ง่ายกว่านั้นด้วยการพัฒนานะคะจากวีโอราของเรานะคะ
ครับ อืม
มีการสกัดนะคะใช้คำว่าสกัดเพราะว่าเราเลือกแต่ตัวสมุนไพรที่ว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็มาสกัดให้มันอยู่ในแคปซูลเล็กๆง่ายๆแบบนี้ทานง่ายขึ้น
ครับ ก็เลยทำให้ไม่ต้องกังวลเนี่ยครับว่าจะทานผักครบไหมจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกหรือเปล่าโดยเฉพาะบางคนที่ทานผักน้อยเนี่ย
อืม ใช่
เขาจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตครับก็คือจะทำให้เลือดจางเลือดจางดูยังไงง่ายๆเลยนะครับใช้คำภาษาไทยโบราณแลบลิ้นปิ้นตาก็คือเราดูเปลือกตาเราตรงนี้พลิกออกมาเลยแล้วก็เทียบกับสีของลิ้นเรานะครับถ้าสีตรงนี้มันเริ่มจางออกมาเนี่ยก็แสดงว่าเลือดเราเริ่มจาง
อืม อืม
เลือดจางแล้วทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ใช่ครับเลือดจางออกซิเจนไปร่างกายจะไม่พอจะเหนื่อยเพลียง่ายขณะที่เราเดินขึ้นบันไดกันเพื่อนเขาเดินได้สบายๆวิ่งปลอแต่เราเดินนิดเดียวเราเหนื่อยละ
อืม
พี่หมอแล้วอย่างนี้พูดถึงเรื่องของระบบขับถ่ายบ้างดีกว่า
อ่า
คนที่ท้องผูกเนี้ยแล้วเป็นนานๆเป็น
อืม
บ่อยๆมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะเป็นโรคอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
นอกจากเรื่องท้องผูกเนี่ยนะครับจะส่งผลต่อเรื่องของลำไส้อย่างเดียวนะครับคนที่ต้องเบ่งบ่อยๆเพราะว่าอุจจาระไม่ออกเนี่ยนะครับเรื่องของริดสีดวง
ว้าว
น้องลิซซี่มาแล้วนะครับลมมันเย็นแล้วนะฮะ
น้องฤทธิ์น้องฤทธิ์
<laughs> แล้วถ้าเกิดจะย้อนไปถึงเรื่องของการดูดซึมต่างๆที่บอกว่าสารพิษตกค้างเข้าไปสู่ผิวพรรณผิวก็จะหมองคล้ำกว่าปกติเ
ค่ะ
อืม
กิดฝ้าง่าย
อืม
นะครับ
คุณผู้ชมคะพอฟังแล้วรู้สึกว่ามันยุ่งยากมากเลยใครที่จะต้องมานั่งทานแบบวันละเป็นกิโลเป็นกิโลนี่เหนื่อยนะคะถ้าหากว่าไม่อยากเหนื่อยคุณผู้ชมนี่เลยค่ะเรามีทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณผู้ชมแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์วิโอรานะคะซึ่งตอนนี้นะคะเรามีราคาพิเศษให้ด้วยนะใช่ไหม
ใช่ ใช่
สำหรับ1กล่องนะคะราคาเต็ม 1,500 บาทเราขายเท่าไหร่คะ
750เท่านั้นค่ะ
แต่ถ้าหากว่าอยากจะซื้อเป็นแบบสวยครบเซ็ตสวยนานๆสวยต่อเนื่อง3กล่องนะคะราคาเต็ม 4,500 บาทเราไม่ขายค่ะเราขายเพียง
2,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่ต้องลำบากไปซื้อที่ไหนเลยนะคะ เพียงแค่คุณโทรเข้ามาในรายการของเรานะคะ เราจะจัดส่งให้คุณถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะสวยจากภายในสู่ภายนอกไม่พอค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีอะไรอีกคะฮาน่า
เป็นผลิตภัณฑ์นะที่ดูแลในเรื่องของผิวหน้านะคะ Younger Skin ค่ะ
นี่
เรามี 3 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นคือตัวเซรั่มนะคะ แล้วก็ตัว brightening และที่สำคัญตอนนี้รังสี UV นะคะ โลกมันร้อนค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่
เราต้องทาตัว UV block เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นตัวป้องกันแดดนะคะ ไม่ให้เกิดฝ้าเกิดจุดด่างดำแล้วก็ผิวหมองคล้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรมาสอบถามเราได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษจะมาร่วมพูดคุยมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเรื่องปัญหาของหญิงๆกันกับเรานะคะแต่สำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอก๊อฟมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยกันกับเราเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์นะคะในเรื่องของปัญหาแบบหญิงๆนะคะเพราะว่ารายการของเราเครื่องความสาว
คืนความสดใส
สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัยกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัยค่ะ
คุณรู้จักวิโอราดีหรือยังคะวิโอราคืออาหารเสริมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ผ่านการคิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยเน้นคุณภาพและศักยภาพ ในการเสริมสร้างความสมดุลจากภายในสู่ภายนอก ให้ดูสดใส มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ วิโอราอุดมไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรกว่า 20 ชนิด บรรจุไว้ใน1แคปซูล ช่วยลดอาการปวดประจำเดือน ระงับกลิ่นภายใน ปรับเลือดลมให้ดีขึ้น ส่งผลให้ผิวพรรณผ่องใส เต่งตึง กระชับ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับไขมันในเลือด ต้านเซลล์มะเร็ง ชะลอความแก่ และอื่นๆ อีกมากมาย วิโอราได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP คุณจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย สนใจสอบถามที่ศูนย์สุขภาพสมุนไพรวิโอลาโทร 02 903 0711 087 608 4455 085 048 7955 หรือ www.youngerskin.net วิโอราคืนความสาว คืนความสดใส สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัย
คืนความสาว ขาวสดใส เวียล่าค่ะ
วัยทองอย่างเรานอกจากจะมีอาการทรมานแล้ว ยังทำให้ไม่สวยด้วยนะคะ วิโอราช่วยได้ค่ะ
ผู้หญิงเราหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องประจำเดือนวิโอลาช่วยได้ค่ะ
ขาวสวยใสได้ด้วยวิโอลาค่ะ
สวยอย่างธรรมชาติต้องสวยจากภายในค่ะวิโอล่าค่ะ
ความสาวความสวยไม่เคยรอใคร อยากหยุดเวลาความสาวไว้ต้องวิโอลาค่ะ
ปัญหาตกขาวทำให้ผู้หญิงขาดความมั่นใจ วิโอลาช่วยได้ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วิโอราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเรามีผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ สมุนไพรวิโอราของเรานะคะแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากพบปัญหาของวัยทองเหมือนกันนะคะ เรามาพบกับพี่จ๊อบกาวิตานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รู้จักกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรวิโอราของเราได้ยังไงคะ
พอดีมีเพื่อนรุ่นพี่ค่ะเขาจะอายุมากกว่า ก็สังเกตดูทำไมพี่เขาดูดีอะไรจังอะไรเงี้ยว่าผู้หญิงก็ชอบคุยเรื่องสวยๆงามๆเรื่องอะไรทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็พูดถึงปัญหาของตัวเองที่มีอะค่ะแต่พี่เขาก็บอกว่าลองทานดูนะวิโอล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ พี่ก็เลยตัดสินใจเลย
แล้วมีความรู้สึกลังเลไหมกับสมุนไพรวิโอลาอะไรอย่างเงี้ยจากตอนแรกที่เราแบบ เอ๊ะเราไม่มั่นใจกับตัวผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ ตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันแต่ก็สังเกตพี่เขาอะค่ะคือรู้จักกันมานานแล้วว่าพี่เขาดูดีมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เขาคงไม่หลอกอยู่แล้วอะผู้หญิงด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมแสดงว่าสมุนไพรมันเห็นได้ชัดจริงๆเนาะ
ค่ะ พี่ก็เลยตัดสินใจเลยเพราะไม่อยากไปหาหมอค่ะ
อืม
ค่ะขออนุญาตแอบถามนิดนึงได้ไหมคะนะ
ค่ะ
ฉันอยากรู้ว่าพี่จ๊อบอายุเท่าไหร่คะ
46แล้วค่ะ
อุ้ย46 ค่ะ
จริงค่ะ
แต่คือตอนนี้ตัวจริงแล้วผิวดูยังดูดีอยู่เลยนะ
นี่ ไม่น่าจะใช่นะน่าจะดู30 ปลายๆแต่จริงๆพี่เขาผิวพรรณดี
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะว่าคือผิวอมชมพูแล้วก็ดูเนียนมากแล้วก็อย่างปัญหาของผู้ใหญ่หลายๆท่านเป็นฝ้าหรือกระ
มากจริงๆดูเนียน อืม
คืออย่างของพี่จ๊อบเนี่ย
ไม่มีเลย
มันไม่มีเลยอ่ะ
เออไม่มีเลย
เมื่อก่อนก็มีนะคะแต่พอทานตัวนี้แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าวิโอลาของเราเนี่ยนะคะมีซีลีเนียมค่ะซึ่งตัวนี้เป็นเกลือแร่ที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับผู้หญิงที่สุดเข้าไปช่วยเสริมสร้างภายในร่างกายของเราให้เหมือนปรับสมดุลให้เข้าที่มากขึ้นแล้วก็ช่วยบำรุงเรื่องของผิวด้วย
และที่สำคัญเลยตัววิโอลาเนี่ยมีวิตามินอ ีด้วยซึ่งส่งผลตรงเลยจากผิวหนังอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ให้เราเห็นสดใสอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ค่ะ
ใช่
พี่จ๊อบค่ะพี่จ๊อบมีน้องๆหรือยังคะมีบุตรหรือยังคะ
อ๋อ อ๋อ3 คนแล้วค่ะ
มีสามคนแล้ว
ค่ะ
ยังดูยังดู ยังดูเลยคือในใจก็นึกนะว่าพอทราบอายุก็คิดว่าโอเคน่าจะมีบุตรแล้วล่ะแต่คิดว่าน่าจะแค่คนเดียวเนาะพอถ้าเกิดว่ามีหลายๆคนอาจจะแบบ
ใช่เออจะแบบว่าดู
อาจจะดู สูงวัยกว่านี้
อืม ไว้กว่านี้เออใช่
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือยังดูแบบ
แต่ยังดูกระชับและยังดูแบบนะเต่งตึงสดใสเออ
ดูกระฉับกระเฉงนะดูอารมณ์ดี
ค่ะ
ดีจังเลยนะคะแล้วคนรอบข้างทักไหมคะ
ทักเยอะเลยค่ะ
ทักว่ายังไงบ้างคะ
โดยเฉพาะคนใกล้ตัวนะคะ
อันนี
ก็คือคุณพ่อ้บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ว่ายังไงว่า
แบบ แบบเหมือนอย่างสาวๆเลย
จริงเหรอคะ
ค่ะคือแบบนะคะคือ
อืม
คนใกล้ตัวชมเนี่ยเราก็ภูมิใจใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อนๆวัยเดียวกันหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีปัญหานี้อยู่ตอนนี้พี่ก็แนะนำให้กินตัวนี้เหมือนกันบอืกลองดูนะถ้าอยากสวยอย่างเงี้ยดูดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม อ ม พี่จ๊อบค่ะพี่จ๊อบ ทานวิโอลามานานแล้วหรือยังคะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้วเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าหากว่ามีคนมาถาม
ค่ะ
จะบอกเคล็ดลับนี้ต่อไหม
บอกแน่นอนค่ะเพราะว่า
นี่
เรามีอาการเราก็ทรมานใช่ไหมคะคนอื่นก็ทรมานเหมือนเรา
ค่ะ
อืม
เราก็อยากให้เขาดูดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้ไม่ทรมานกับอาการวัยทองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และเท่าที่น่ารู้มาเนี่ยนะคะสำหรับตัววิโอลาเนี่ยมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยกว่าโอ้โหเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
20 ชนิดเลยใช่ไหมคะเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซองปักกี้นะคะแล้วก็เม็ดทับทิมนะคะบรอกโคลีขมิ้นโอ้โหเยอะแยะจริงๆและที่เราบอกไปเนี่ยส่งผลต่อผิวพรรณโดยตรงก็คือวิตามินอ e, ี สาวๆเนี่ยถ้าสมมติว่าผิวพรรณสดใสเนี่ยมันเด้งปุ๊บเราก็รู้สึกว่า เออเรารู้สึกดีพอเรารู้สึกดีกับผิวพรรณความมั่นใจก็จะเกิดอะไรต่างๆนานาทำให้เรามั่นใจแล้วก็กล้าที่จะทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะพี่จ๊อบ
ใช่ ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์วิโอราของเรานะคะก็ได้รับการรับรองนะคะคุณผู้ชมจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะซึ่งรับรองได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะมีความสุขกับทุกๆวันได้แน่นอนคืนทั้งความสาวความสวยความสดใสทุกอย่างให้เรากลับมาเหมือนกับเราย้อนวัยตัวเองได้เลย
อืม อื
นะคะ
มใช่แล้วค่ะ
ดีมากๆนะคะแล้วก็ยังนอกจากนั้นนะคะยังได้รับการรับรอง
มาตรฐานการผลิตค่ะจาก GMP นะคะทำให้เรามั่นใจว่าสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
มันได้ผลกับเราอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
พี่จ๊อบคะในวันนี้เรามาพูดคุยกันแล้วนะคะเรามอบความพิเศษให้กับคุณผู้ชมแล้วแค่นั้นไม่พอค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าราคาเต็มนะคะของผลิตภัณฑ์สมุนไพรวิโอราราคาเต็ม 1,500 บาทนะคะวันนี้เราไม่ขายค่ะเราให้คุณผู้ชมในราคาพิเศษเพียง750 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหแล้วพิเศษเลยนะคะในวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยโทรเข้ามาในรายการของเรานะคะซื้อ3กล่องเนี่ยเราลดให้พิเศษเลยนะคะเป็น
ค่ะ
2,000 บาทถ้วนและที่สำคัญนะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนค่ะเพราะเราจัดส่งฟรีถึงบ้านนะคะเราจะไปกดออดนะคะแล้วคุณก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมารับผลิตภัณฑ์ของเราไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าจากราคาเต็ม 4,500 บาทเหลือ 2,000 บาทนี่น่าสนใจมากๆนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบช่วงโปรโมชั่นจริงๆเราจัดความพิเศษนี้ให้กับคุณผู้ชมจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ เราอยากให้คุณผู้ชมได้ลองจริงๆค่ะว่าทานออกมาแล้วนะคะจะเต่งตึงนะคะสวยกระชับไม่มีปัญหาแล้วก็ยิ้มสดใสนะคะแบบพี่จ๊อบแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนั้นนะคะเราบำรุงจากภายในสู่ภายนอกแล้วนะคะเรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะยังเกอร์สกินนะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันอีกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะมีทั้ง brightening นะคะกันแดดแล้วก็รวมถึงเซรั่มนะคะบำรุงผิวพรรณให้สวยกันไปเลยค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่จ๊อบมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะต้องเชิญมาอีกดูความแบบ
การเปลี่ยนแปลงนะคะ
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่สวยกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวคราวหน้าต้องขอเรียนเชิญมาพูดคุยกันอีกนะคะพี่
ทางที่
ค่ะ
จ๊อบวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันนะคะคุณผู้ชมว่าพี่จ๊อบจะสวยมากขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่าเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรวิโอราต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจะยิ่งสาวยิ่งสวยนะคะจะคืนอายุเขาเรียกว่าแบบ
คืนความสาวคืนความใสเพราะเป็นสมุนไพรสำหรับคุณผู้หญิงทุกวัยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่ารายการของเรานะคะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมเรายังมีแขกพิเศษนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันกับเราอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าค่ะ คุณรู้จักวิโอราดีหรือยังคะวิโอราคืออาหารเสริมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ผ่านการคิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยเน้นคุณภาพและศักยภาพ ในการเสริมสร้างความสมดุลจากภายในสู่ภายนอก ให้ดูสดใส มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ วิโอราอุดมไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรกว่า 20 ชนิด บรรจุไว้ใน1แคปซูล ช่วยลดอาการปวดประจำเดือน ระงับกลิ่นภายใน ปรับเลือดลมให้ดีขึ้น ส่งผลให้ผิวพรรณผ่องใส เต่งตึง กระชับ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับไขมันในเลือด ต้านเซลล์มะเร็ง ชะลอความแก่ และอื่นๆ อีกมากมาย วิโอราได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP คุณจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย สนใจสอบถามที่ ศูนย์สุขภาพสมุนไพรวิโอลาโทร 02 903 0711 087 608 4455 085 048 7955 หรือ www.youngerskin.net วิโอราคืนความสาว คืนความสดใส สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัย
คืนความสาว ขาวสดใส วิโอล่าค่ะ
วัยทองอย่างเรานอกจากจะมีอาการทรมานแล้ว ยังทำให้ไม่สวยด้วยนะคะ วิโอราช่วยได้ค่ะ
ผู้หญิงเราหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องประจำเดือนวิโอลาช่วยได้ค่ะ
ขาวสวยใสได้ด้วยวิโอล่าค่ะ
สวยอย่างธรรมชาติต้องสวยจากภายในค่ะวิโอล่าค่ะ
ความสาวความสวยไม่เคยรอใคร อยากหยุดเวลาความสาวไว้ต้องวิโอล่าค่ะ
ปัญหาตกขาวทำให้ผู้หญิงขาดความมั่นใจ วิโอลาช่วยได้ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการสาวสาวสวยนะคะ กับตอนนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนนะคะ นั่นก็คือวิโอราค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ คืนความสาว คืนความใสนะคะ เป็นสมุนไพรให้กับคุณผู้หญิงทุกวัยเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วสำหรับวันนี้เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของผู้หญิงที่เราจะมาพูดคุยกัน เวลาที่เรามีประจำเดือนเนี่ยฮาน่าเคยปวดท้องไหม
ปวดท้องเป็นประจำเลยนะคะ เวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยจะรู้สึกแบบว่าอึดอัดก่อนอื่นเลยเนี่ยจะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ แล้วก็
ใช่เหมือนจะไม่สบาย
ใช่เหมือนจะไม่สบายรู้สึกว่าเพลียจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเริ่มมีอาการปวดท้องแล้วก็ปวดหลังด้วย
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ กับคุณเปรมยุดาหรือว่าพี่เปรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เปรมค่ะเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับปัญหาเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์
เวลาจะเป็นประจำเดือนใช่ไหมคะ จะปวดท้องแบบปวดทรมานมากเลยอะ
ค่ะ อุ้ยบางคนนี่ปวดท้องจนทำอะไรไม่ได้เลยนะ
งอเลยนะ
บางทีกังวลแบบอุ๊ยเวลาเราจะไปทำงานอย่างเงี้ยอุ๊ยใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้วเดี๋ยวเราต้องปวดท้องอีกแล้วอะคือมันทรมานอะพอดีมีเพื่อนมาแนะนำ
ค่ะ อืม
ผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ
อ๋อแนะนำวิโอรา
อืม
แนะนำวิโอ
คือไปเล่าให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมคะปรึกษาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เล่าให้ฟัง ว่าเอ้ยฉันปวดท้องจังเลยเธออย่างนี้งี้
อืม
พอดีเพื่อนเขาทานอยู่
ค่ะ
ก็เลยบอกเฮ้ยเธอลองทานตัวนี้สิฉันดีนะมันมี คุณสมบัติเยอะแยะเลยก็เลยลองเอามา
ค่ะ
ศึกษาข้อมูลดูก็น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววิโอรานะคะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของลดอาการปวดประจำเดือนนั่นคือแปะเจียนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้อย่างดีมากๆเลยเป็นสมุนไพรที่คือให้คุณประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็พอทานไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่เปรม
ใช่
พอทานแล้วก็รู้สึกว่า อาการปวดท้องอ่ะมันเบาลงแล้วก็
ค่ะ
เลือดประจำเดือน
ประจำเดือน
ค่ะ
มันจะไหลได้ดีขึ้นมากมากขึ้นกว่า
อะไรได้ดี
อ
เดิมื
ม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอว่า40เนี่ย
ค่ะ
สมองเราก็เริ่ม สายตาเราก็เริ่มแต่อ่านตัวนี้รู้สึกจะมีตัวบำรุงสายตากับสมอง
อืม ไม่ภาพมัว ใช่ค่ะเพราะว่ามีในส่วนของ
ด้วย
แปะก๊วยนะคะที่จะแบบว่าบำรุงในเรื่องของสมองใช่ไหมคะแล้วก็ในเรื่องของการอ่อนเพลียถ้าเวลาเนี่ยคุณพี่เปรมเนี่ยทำงานมากนะคะแล้วก็รู้สึกแบบว่าอ่อนเพลียแล้วก็เมื่อยล้าสมองเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นกัน
มันตัวเดียวสำเร็จเลยค่ะไม่ต้องไปทานอะไรเลย
ใช่เพราะว่ารวมผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเยอะแยะจริงๆนะคะที่บอกแล้วค่ะว่าวิโอราของเรานะคะเป็นสมุนไพรเพื่อคุณผู้หญิงจริงๆค่ะ
พี่เปรมคะพี่เปรมทานผลิตภัณฑ์วิโอรานานแค่ไหนถึงจะรู้สึกว่าอาการเหล่านั้นค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะรู้สึกว่าอาการปวดท้องหรือว่าเลือดลมมันไหลเวียนเราเริ่มไม่หงุดหงิดอ่ะ
อืม ค่ะ
แบบปวดเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้น
พี่เปรมนี่ก็ผ่านความทรมานมาได้แล้วเพราะว่าได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะจากวิโอราของเรานะคะที่มีสมุนไพรเนี่ยมากกว่า 20 ชนิดนะคะแล้วก็มีการพัฒนาสูตรต่างๆนะคะเพื่อเอาใจคุณผู้หญิงนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของร่างกายนะคะความอ่อนเพลียความเมื่อยล้านะคะในเรื่องของผิวพรรณต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คุณผู้หญิงที่เขาเป็นกันมากมายคือปวดประจำเดือนอย่างที่คุณเปรมได้ผ่านมาแล้วก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็คือไม่ลองไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าผลิตภัณฑ์วิโอราอย่างที่ฮาน่าบอกเรามีเขาเรียกว่าส่วนผสมจากสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะกว่า
ใช่
20 ชนิดนะคะซึ่งมั่นใจได้เลยว่ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะเพียงแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นใช่ไหมคะพี่เปรมคะ
1เม็ดค่ะพี่ทานตอนนี้ก็ตกจะครึ่งปีแล้วนะคะพี่ใช้ผลิตภัณฑ์มา
อื ค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะรอช้าไม่ได้แล้วล่ะคะน่าเพราะว่าวันนี้เราจัดโปรพิเศษให้ด้วย อ่ะบอกเลยค่ะโปรพิเศษของเราเป็นอะไรบ้าง
ใช่ จากโปรโมชั่นของเรานะคะ ปกติเนี่ย1กล่องนะคะ เราขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ วันนี้ค่ะพิเศษเลยถ้าซื้อ 3 กล่องนะคะ เราจะจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะในราคาพิเศษ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะลดโอ้โหลดสุดๆเลย
ค่ะ จากราคาเต็มกล่องละ 1,500 บาทนะคะถ้าหากว่าอยากจะทดลองก่อน1กล่องก็เราก็ให้ราคาพิเศษ750
ใช่
บาทแค่นั้นไม่พอเป็นโปรดีจากฮาน่าอีกนะคะ3กล่อง 2,000 บาทจากราคาเต็มถึง
โอ้โห
4,500 บาทลดลงมากว่าครึ่งนะ
ใช่ แล้วไม่ต้องขับรถไปซื้อที่ไหนนะคะ เพียงแค่คุณโทรเข้ามานะคะ ในรายการของเรานะคะเราจะจัดส่งไปให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยไปกดออดติ้งต่องนะคะ
ค่ะ
คุณก็เดินออกมารับหน้าบ้านได้เลยค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราคงต้องขอลาพี่เปรมไปก่อนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รับฟังประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรวิโอรานะคะคุณผู้ชมต้องติดตามชมรายการของเราต่อไปค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์คืนความสาว
คืนความใสค่ะ
สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อผู้หญิงทุกวัยค่ะ
คุณรู้จักวิโอราดีหรือยังคะวิโอราคืออาหารเสริมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ผ่านการคิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยเน้นคุณภาพและศักยภาพ ในการเสริมสร้างความสมดุลจากภายในสู่ภายนอก ให้ดูสดใส มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ วิโอราอุดมไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรกว่า 20 ชนิด บรรจุไว้ใน1แคปซูล ช่วยลดอาการปวดประจำเดือน ระงับกลิ่นภายใน ปรับเลือดลมให้ดีขึ้น ส่งผลให้ผิวพรรณผ่องใส เต่งตึง กระชับ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับไขมันในเลือด ต้านเซลล์มะเร็ง ชะลอความแก่ และอื่นๆ อีกมากมาย วิโอราได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP คุณจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย สนใจสอบถามที่ศูนย์สุขภาพสมุนไพรวิโอลาโทร 02 903 0711 087 608 4455 085 048 7955 หรือ www.youngerskin.net วิโอราคืนความสาว คืนความสดใส สมุนไพรเพื่อผู้หญิงทุกวัย
คืนความสาวขาวสดใสวิโอล่าค่ะ
วัยทองอย่างเรานอกจากจะมีอาการทรมานแล้ว ยังทำให้ไม่สวยด้วยนะคะ วิโอราช่วยได้ค่ะ
ผู้หญิงเราหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องประจำเดือนวิโอลาช่วยได้ค่ะ
ขาวสวยใสได้ด้วยวิโอล่าค่ะ
สวยอย่างธรรมชาติต้องสวยจากภายในค่ะ
วิโอล่าค่ะ ความสาวความสวยไม่เคยรอใคร อยากหยุดเวลาความสาวไว้ต้องวิโอล่าค่ะ
ปัญหาตกขาวทำให้ผู้หญิงขาดความมั่นใจ วิโอลาช่วยได้ค่ะ